โอเคครับ กลับมาพบอีกครั้งใน ARK Fear Evolved นะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วลองใช้กองทัพมังกรสู้ Dodo wyvern พลาดไม่เป็นท่านะครับ ก็เลยวันนี้ได้ชวนคุณโชคกับคุณบอย มาเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่ง ก็ตอนนี้กำลังทำการสร้างป้อมปืน ให้อลังการที่สุดเท่าที่อลังการได้มีการออกแบบแบบทั้ง เขาเรียกว่าอะไร ด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้วย ไปชมบรรยากาศโดยรอบก่อนดีกว่า เนี่ยสวยงามมากเป็นเหล็กหมดเลยล้วนๆ อุ้ยอะไรวะ มีการฆ่ากันเองแหละ ปุ๊บนี่ไง เพราะว่าเราจะตั้งป้อมปืนในบริเวณตรงนี้ด้วย ด้านข้างก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะฮะ เพื่อความสวยงามมากกว่า เพราะว่าเอาจริงๆเราใช้แค่เฉพาะส่วนบน นะครับ อ่า ตรงนี้ชั้นหลังคา มีกังหันด้วย เดี๋ยวเราต้องเติมแสงสีเสียงนิดนึงเพื่อความอลังการงานสร้าง เราเน้นฮานะครับ <laughs> ไม่ไม่เน้นซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟที่เล่นอยู่ไม่มีทางทำได้ครับ เพราะว่า โอ้ย ถ้าจะฟาร์ม เอ่อ พวกปืนอะไรนี้คงไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันคูณหนึ่งหมดเลย นะครับ ก็เลยใช้วิธีแบบนี้แล้วกัน เพื่อความสนุกครับ ในที่สุดนะฮะ ป้อมปราการของเรา ก็เสร็จสมบูรณ์สักทีนะฮะ อือหือใช้ไรทุกมุมมองจริงๆ สมมาตรซะด้วยนะเนี่ย มีหมดกี่ชั้นเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ต้องรอ Dodo wyvern เกิดนะฮะทีนี้ เราจะได้ ถือว่า achievement complete สักที ถึงจะเป็นเซิร์ฟที่เล่นกับส่วนตัวก็เหอะ แต่มันก็ได้อารมณ์ในแบบที่ผมต้องการแล้ว เอาชิปหายมาก่อนกำหนดเหรอ
หรือว่ามัน มันเกิดแล้วยังไม่หายอะ
โอเค เอาไหมตัวนี้
ครับข้างหน้า
ผมได้ลากไปแล้ว
เอ่อแล้ว ลูกสมุนมานะครับ
ผมไม่เห็นลูกสมุนมันอะ
เออมาไงวะ
เออ มาไงวะ ไม่ได้เสกมาใช่ปะตัวนี้ มีตามธรรมชาติเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
แปลกให้มาเจอเฉย
ไม่ได้เสก
สงสัยเป็นตัวที่ค้างจากวันก่อนมั้ง ลูกน้องมันก็กระจัดกระจายหมดแล้ว โอ้โหย
คนคนไป <laughs>
โอ้โหเพลงสยองขวัญมาแล้ว
แต่บินโคตรช้า
นานมีการหยุดรอด้วย โอ้โห ใจถึงมาก เรามาสนุกสนานกันเถอะ
อ้าวมันหยุดแล้ว
แล้วก็กลางคืนก็มาถึง
อย่าบอกนะว่า มันจะเกิดสองตัว
โอ้ยก็มันเลยอย่างเงี้ย โอ้ย ปะปะลากมันมาครับลากมันมา นั่นจะกัดเหรอ โอเคกัด กัดจนกว่ามันจะเปลี่ยนเฟสแล้วกัน
ลองกัดตัว
อืออือ อือ อือ อืม อืม damage อันน้อยนิด
มันผมไม่โดนเลย
สู้ตายค่ะ เออ phase นี้เราจะตีฟรีได้เลยอะถ้ามันตั้งท่าบินแบบนี้ รอจนกว่ามันจะเปลี่ยน phase อือ แม่เพลงสนุกสนานมาก เอาเข้าสิ เออ เออ
แล้วสรุปว่าเราโดนไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
เรากัดโดนมันไหม น่าจะโดนนะ
ยังไงนะ
ว่าว่าว่ามันกัดมันไหมฮะ
กัดดิ
คิดว่าเนี่ยน่าจะโดนนะ
โดนครับมันสะดุ้งอ่ะนั่นน่ะ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นานเลยวะ ไปลากไปที่
มันไม่มีตัวอื่นให้ตัดมีตัวอื่นให้ทำมาเลยนั่นนะสเตย์ไว้หน้าผมจะหมด
เอ๊ะเรา เราลากไปดีกว่าไป ตรงนี้เสียเปรียบอ่ะ โอ้
โอ้ โอ้ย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 ้โอ้ย
ย โอ ย โอ
โดนย่างโดน้ย่าง
ย สายฟ้าต่อ
เออมันมาตามผมอีก
เพลงเปลี่ยนแล้ว โอ
โอ้ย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 ้โอ้ย
ย ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหวอะ
โอ้ย
ตามอีกโอ้ยไหวไหวโอ้ย
โอ้ ย เซียนหกวิถีชัดๆ เป็นทุกธาตุเลย มาไอ้หนู มา จะให้คนพบกับ สถาปัตยกรรม ระดับโลกเลยนะ แต่บินอย่างนี้ชาติหน้าจะถึงไหมเนี่ย
ต้องหยุดรอนะ
โอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ย ลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ช็อตเมื่อกี้ ทั้งพิษทั้ง เอ้ย โอ้โห บินไปไหนของมันดีวะ
มันหัน
มานี่ดิ
ไปหากินตัวอะไรอยู่
หากิน หากินกลางคืนเหรอ มา เออ โอ้ยสว่าง
แวะเก็บ
สว่างแบบนี้
แวะเก็บ airdrop ก่อนไหม
<laughs> ชิวชิบเป่งเลย เฮ้ย อะไรหากิน
เอามันหันไปแก
คือมันเห็นอะไรมันก็จะแดกให้หมดเลยนะ แดกอะไรไม่ดูเวลาเวลาหรือ โอ้อย่าบินติดกัน
โอ้ติดติดติด
โอ้โอ้ย โอ้ย
เออ
ขอพักแป๊บนึงโอ้โห โอ้โหตายโอ้
เอ้า
ฝากที่เหลือด้วย
ใครตายเนี่ย
<laughs> ฝากที่เหลือด้วย ลากมันมาให้ถึงนะโอ้เสียหลักอ่ะ ไม่นึกว่ามันจะใช้สายฟ้าต่อโอ้ มาไม้ถึงทุกอย่างมันจะดีขึ้นเลยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยยาวเลยยาวเลย
โอ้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 ครึ่ง ครึ่งตัวเลย
ทำอะไร
มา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 บินวนบินวน ดูจากมุมนี้น่าจะสวย
โอ้จำจะไม่รอด
เอาเลยกระนำเลยลูกเออ เอาแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไป โอ้ย ดูเสียงอันไพเราะนั่นสิ ไปไหนอะเอ้ามันไล่กัดผีเสื้ออยู่โอ้โห เนี่ยผีเสื้อบินมา เออ โอ้โห มันใช่เวลาไหม มา ยิงมันอีกเออ มา เราเวียนรอบหอนาฬิกากัน อะไรอีกเนี่ย มานี่ โอ้ยตัวมันใหญ่เหลือเกิน เอาเฮ้ยป้อมยิงโดนผมอะ
ไม่ผมผมผมเมื่อกี้คุณผ่านมาเลยผมลงมายิงมันอยู่
อ๋อ นั่นปืนป้อมปืนเฮ้ยป้อมป้อมปืนยิงถึงปล่อยเป่ามังกรมังกรอะไรวะ
มันไปเป่าอะไรวะนะ
ไม่ใช่มังกรไฟแน่อย่างงี้ โอ้โหมันดูมันใส่ได้ทุกธาตุเลยด้วย ว้าว ป้อมเรายังทำงานอยู่ใช่ปะ
ทำทำครับ
ไททันโบอา มาดิ มาดิมาดิมาดิ ส่วนอีกตัวนั้นก็มานี่ดิ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดมันไม่เลือดเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเขตตัวนี้มาดีกว่า
เออเออ อะไรเนี่ย ไอตัวนั้นเป็นอมตะหรือไงเนี่ย
จะตายแล้วครับ
โอ้โห อุ้ยโอ้โห ดูเลือดมันออกเลย เฮ้ยผมเห็นรอยเลือดมันแล้วอะ โอ้โห เต็มเต็ม
อ๋อมาติดพาราเซอร์เฉย
มานี่มานี่มานี่ ยิงไปลูกยิงไป มามาเวียนรอบหอนาฬิกาให้พอ
มันไปเป่าตัวอะไรกัน
ไปมีปัญหากับมังกรอีกตัวอีกโอ้ ไอตัวนี้ดิพวก มาปล่อยสายฟ้าใส่เฉยเลย ทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอ อืมพ่นไฟอีก อู้ยยังจะโดนอีก
เลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว
มานี่ดิวะ
เลือดอาบแล้ว
มานี่ดิวะ ไอไอเนี่ยเล่นงูกินหางกันอีกแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเจ็บเอาพอเกจะตายแล้ว
โอ้โห ได้กินเนื้อมังกรเพื่อนร่วมงานเลย
กดวอลแหวนไม่ติด
มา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  มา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  อุ้ยอุ้ยห่างขนาดนี้มันโยนยังโดนอยู่วะ เฮ้ย เลือดออกแล้ว เลือดออกแล้ว เลือดอาบแล้ว
โอ้ย
สู้เขา สู้เขา นี่ปืนยังทำงานไหมเนี่ย
ทำทำทำอะ
โอ้ย
มันลุมปืนลุมจริงครับ
อืม โอ้โห อ่านพ่นไฟ ชอบตอนพ่นไฟมากเลย ให้แสงสว่างเยอะดี หมายขอกัด ตุยทั้งตุยหลังนี่แหละ อือ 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 โอ้โห อือ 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 โอ้โห โปรเจกต์อันใหญ่ยักษ์ เอาสิ มันไหลมึงจะตายฮะ อ้าวพ่นไฟเพิ่ม
โอ้โห ตายยากมาก
อือ ปืนเราเรายิงทั่วทุกมุมไหมเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาไหมเนี่ยตอนนี้
ทั่วทั่วครับ
เย้
เราไม่สร้างกรงดักมันนะ
อืออืออืออุ้ย โอ้โหพ่นไฟมาแล้ว เอ้ยสายฟ้าสายฟ้าไม่เอา แหมสายฟ้านี่พ่นทีพ่นยาวเลยนะเพื่อน ไหน มันตายยากตายอย่างเนี้ยรู้สึกว่านี่เฟสสุดท้าย เฟสสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ยิงต่อไปยิงต่อไป
เลือดมันท่วมตัวแล้วนะ
เดี๋ยวผมหาจุดนิ่งๆมันดีกว่า อยากกัดมันฟรีๆละ
ไอ้ไอ้ฟาร์มยังไม่ตายเหรอ
อะไรวะ
เกือบแล้ว อัด อัด
ไปอีกหนึ่ง
เอาตายแล้ว <laughs>
มา พา เอาตัวจริงมาแล้ว
ไอ้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมาแล้วครับ
ตัว
ชิบหายแล้ว
<laughs> คงไม่เกิดแถวนี้นะ
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเลย
โอ้ยนานเวอร์เลยอะ นี่ขนาดเลือดออกมานานพอสมควรแล้วนะ
ใช่ครับ เลือดอาบตั้งนานแล้ว
เออเออได้จุดมินทีแล้ว เย้
เฮ้ย
ได้ของแล้ว ไหนในศพมันจะไปย่ำ
แต่เมื่อกี้เหมือนมันเกิดสองตัวอีก
เออเออเออมีอะไรใกล้ๆหรือเปล่าไม่มีเนาะ โอ้โคตรแข็งแกร่งเลยอะ มาเรามาฉลองกับของใหม่กัน เอ๊ะอ๋อต้องทำหมวกก่อน
ใช่ครับ
เออ นั่นก็ช่วยไม่ได้เนาะ หมวกหมวกหมวกอยู่ไหนหมวก
ต้องไปเก็บไอ้นี้ก่อนนะ ไปเก็บไฟเบอร์
โอ้งานหนักอีก ใช้ไฟเบอร์ด้วยเหรอโอ้ แต่หนังเรามีเยอะ นี่มาตาเหลืองเลยเป็นแมวดำละ สงสัยหัวเทียนบอด เดินเล่นกันอย่างกับเป็นผีอ่ะ โอ้ยนี่ถ้าได้เซิร์ฟแบบนู้นนะจะฟินมากเลยอ่ะ ตาแบบดู ดูไกลๆไม่สวยนะมันเหมือนแมวธรรมดา แต่พอดูใกล้ๆอุ้มันมีออร่าด้วยอ่ะ โอเคนะฮะ ในที่สุดก็ได้ฆ่า Dodo wyvern ตามสมปรารถนาสักที นะครับถึงจะเป็นเซิร์ฟส่วนตัวก็เหอะ แต่ก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันก็ยากพอสมควรนะเพราะว่า ตั้งป้อมปืนไว้เยอะขนาดนั้นโอ้โหยังจะยิงนานขนาดนี้นะครับ ก็ปีนี้ถือว่า มาเรียนรู้แล้วกันโอ้โหแบบ บรรยากาศที่จริงผมชอบมากเลยนะแบบ สีสวยมีอุกกาบาตพระจันทร์มีแบบ สวยอะนะครับผมก็คงจะคิดถึงบรรยากาศนี้ไปอีกนานเลยนะครับปีหน้าก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับเพื่อได้รองรับ เอ่อ ประสบการณ์ในฮาโลวีนนี้เพราะว่าใน part นี้ผมไม่รู้เลยว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ อันนี้เซอร์ไพรส์เลยผมก็นึกว่าแบบเป็น เป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมเหมือนเกมออนไลน์ทั่วไปแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าร่วมอันนี้ แค่เข้าร่วมปุ๊บอ่ะก็จะได้ดี Dodo wyvern อากาศจะโหดประมาณกิกานออะไรประมาณเนี้ยโอ้โหที่ไหนได้ คนละเรื่องเลยอ่ะ โอเคนะครับสำหรับ Fear Evolved ผมก็ขอจบโปรเจกต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าได้เลยนะครับ